คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับท่านผู้ชมพามาอัปเดตสต็อกกระบะที่บริษัทธอร์ออโต้ล่าสุดกันว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะมือสองอยู่นะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันไหนดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือสองเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทธอร์ออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะครับผมพามาอัปเดตสต็อกมาเปิดสต็อกกันสำหรับตัวรถกระบะโตโยต้าหรือว่าเป็นอีซูซุนะครับที่บริษัทธอร์ออโต้กันว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับจะมีรถที่จอดอยู่สาขาหนึ่งด้วยนะนี่จะเป็นสาขาที่สองเดี๋ยววันนี้พามาไล่เรียงกันว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างรถที่บริษัทเราของเรามีรับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มีการตรวจรถให้ฟรีสองร้อยสิบห้าจุดจากบริษัทกลางมีใบเซอร์ออกการันตีให้ว่ารถ แต่ละคันเนี่ยรับประกันห้าดาวเต็มนะครับของเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศฮะ ทั่วประเทศด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พามาไล่เรียงกันดีกว่าว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างพาไปไล่ดูแต่ละคันกันชอบรุ่นไหนเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวพามาเริ่มที่คันแรกกันก่อนสำหรับคันนี้เป็น Isuzu ไอ้ตัวนี้เป็น Toyota Revo ครับขออภัยนะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางมาครับนะภายในได้เป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้าสภาพกิฟนะคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับกับราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะได้เป็นตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับแล้วก็ไล่มาด้านหลังตัวนี้นะครับนี่มาเริ่มที่คันนี้กันก่อนนะตัวนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดเหมือนกันนะคันนี้ได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เลขไมล์นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งแสน ปลายๆนะครับตัวนี้สี่ประตูออโต้ปียี่สิบสองตัวมิดนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะตัวนี้กับราคาค่าตัว หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน มีจอทัชสกรีนกล้องมองหลังครบแล้วนะครับตัวนี้ได้เกียร์ออโต้ฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเป็นตัวมิดนะใครสนใจเนี่ยรีบจัดรีบจองได้นะครับตัวนี้สี่ประตูออโต้ปียี่สิบสองรถหน่วยงานมือเดียวโครงสร้างเดิมคันนี้เหมือนกันน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้สองตำแหน่งทะเบียนนี้เลยครับ เก้าหนึ่งสามสี่ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เจ็ดสี่สอง นะครับอันนี้เอาไปราคาถูกๆ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบหก นะตัวนี้ไมล์แสนเก้า นะเป็น Space Cab นะตัวเตี้ยนะครับเกียร์ธรรมดาตัวเริ่มต้นนะครับล้อกระทะแบบนี้ตัวเริ่มต้นสามสองเก้าซื้อสดทักเข้ามาได้นะต่อรองราคาทักเข้ามาได้ลดราคาได้ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มนะตอนราคาต่อรองทักเข้ามาคันนี้สามสองเก้าหน้าป้ายนะครับตัวนี้นะราคาต่อรองทักเข้ามานะตัวนี้ก็เป็นตัวมิดเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ สองจุดสี่ มิดนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณแสนกลางๆเป็นยีราฟแคะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับยีราฟแคะนะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยมีจอทัชสกรีนกล้องมองหลังครบแล้วนะราคาค่าตัวคันนี้นะครับผมขออนุญาตดูก่อนนะครับตัวนี้หน้าป้ายเท่าไหร่คันนี้อยู่ประมาณ ห้าแแสนสี่หมื่นเก้าพัน เองนะครับเป็นทรงยีราฟแคะนะตัวนี้ตัวมิดปียี่สิบเอ็ดมาอยู่ประมาณแสนห้านะตัวนี้นะครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้โฉมหน้าหล่อผมมีนะสีขาวตอนนี้มีเหลือสองคันนะครับมีสองคันนะครับอีกคันนึงจะอยู่อีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะตัวนี้ปีสองพันสิบเก้าเลขไมล์ สองแสน กับอีกประมาณหลักพันโลนะครับรถหน่วยงานมือเดียวเหมือนกันนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่ถอดเลยรถสวยกิฟนะคันนี้รถเดิมไม่มีช้ำเลขไมล์ สองแสน แต่รถเนี่ยสภาพดีมากผมบอกเลยว่าผมเคยรีวิวคันนี้ไปแล้วแบบคลิปเต็ม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน จบฟรีดาวผ่อน เก้าพัน สี่ประตูเกียร์ออโต้ครับได้เป็นตัว E Plus โฉมหน้าหล่อปีสิบเก้ามีจอทัชสกรีนมีกล้องมองหลังแล้วนะครับถ้าเป็นตัว E Plus เนี่ยได้เป็นตัวจอทัชสกรีนกล้องมองหลังแล้วเป็นตัวรองท็อปรองจากตัว G นะนะในโฉมปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเขาจะเรียกเป็นตัว E นะครับตัว E E Plus แล้วก็ตัว G นะตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้แล้วมีไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี ทะเบียนนี้ครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์รับประกันรถสวยเดิมกิฟ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นสนใจพี่รีบติดต่อเข้ามานะหรือว่าจะเป็นตัวสีเทาดำคันนี้เป็นตัว cab นะเป็นตัว Smart Cab Prerunner ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว Entry นะครับ cab เกียร์ธรรมดาตัวนี้เลขไมล์น้อยครับคันนี้ไมล์อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลกับราคาค่าตัว ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปี สองพันยี่สิบสอง cab เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวพาไปดูการภายในสวยกิฟนะสำหรับชมปี ยี่สิบสอง นี่ท่านผู้ชมได้เป็นช่วงล่าง Super Flex เรียบร้อยนะครับไล่ไปให้ดูแบบไวๆหน่อยครับเกียร์ธรรมดาคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน นะตัวนี้ได้ปี ยี่สิบสอง สภาพสุดคุ้มนะฮะสีเทาดำนะหายากนะครับสำหรับใครหาสีเทาดำอยู่นะครับหรือว่าใครหา สี่คูณสี่ นี่ V-Cross ครับ Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ Z V-Cross เป็นตัว Space Cab Highlander ตัวสูงเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สามพัน นะฮะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่แสนเดียวเบาะ Coolmax เรียบร้อยสวยกิฟหลังคานะติดตั้งพรม diamond cut มารอบคันนะสวยเดิมกิฟนะคันนี้เกียร์ธรรมดานะได้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดใครที่สายลุยเนี่ยตอบโจทย์คันนี้รถเดิมรถสวยเช่นเดิมคันนี้ค่าตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับนะผ่อนหมื่นเดียวในเรทฟรีดาวนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเป็น V-Cross นะขับสี่ โฟร์ wheel สี่คูณสี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปไล่ดู Super Flex คันนี้ปี ยี่สิบสอง ดูสติ๊กเกอร์รู้เลยนะตัวนี้ช่วงล่าง Super Flex นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์อยู่ แสนสอง นะครับกับราคาค่าตัว หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับราคาดีผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันต้นๆนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัว Entry สนใจรีบทักเข้ามาหรือว่าจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน Entry ไมล์ เก้าหมื่นหกห้าเก้า นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาผมขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งนะตัวนี้ราคาถูกนะอ๋อราคาเท่ากันท่านผู้ชม หกสองเก้า ตัวนี้ราคาถูกกว่า ปียี่สิบสองแต่ตัวนี้ได้ชุดแต่งรอบคัน สี่ประตูออโต้เหมือนกันคันนี้หกห้าเก้าไมล์เก้าหมื่น นะครับหกห้าเก้าแพงกว่า สามหมื่น ท่านผู้ชม นะครับ แพงกว่า สามหมื่น นะครับตัวนี้สภาพดีมากตัว Entry นะตัวเริ่มต้นแต่เป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้สวยกิ๊บเลยเป็นชุดแต่ง Rocco นะสภาพเดิมๆมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วด้วยนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดผ่อน หมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันสองตัวนี้เท่ากันครับราคาเท่ากันปีเดียวกันเลขไมล์ใกล้ๆเคียงกันหกห้าเก้า นะครับไปแบบไวๆหน่อยเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นตัว Smart Cab เอ้ยสี่ประตูตัวนี้ สี่ประตูเกียร์ธรรมดาหรือเปล่าตัวนี้ห้าสามเก้าเองท่านผู้ชม สี่ประตูเกียร์ธรรมดาห้าสามเก้าเลขไมล์แสนห้าเป็นตัว Entry นะตัวนี้เป็นตัว Entry ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะสภาพสวยกิฟนะตัวนี้ ห้าสองเก้า ห้าสามเก้านะครับผ่อน เก้าพัน จบนะคันนี้ผ่อน เก้าพัน จบหน้าหน้าใหม่แต่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับหรือใครมองหาแคปอีกนะครับตัวนี้ปียี่สิบเอ็ด แคปเกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาดีท่านผู้ชม ราคาดีนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา ห้าศูนย์เก้า ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้ นะเป็นแคปเกียร์ธรรมดาเหมือนกันท่านผู้ชม สภาพกิฟนะตัวนี้เป็นตัวจอมีจอกล้องถอยแล้วนะโหบอกเลยว่าคุ้มตัวนี้น่าจะเป็นตัวมิดนะ สองจุดสี่ มิดนะโอ้โหตัวรองท็อปจะมีจอมีกล้องถอยแล้ว ห้าแสนเก้าพัน เองผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะครับ สนใจเนี่ยพี่รีบทักเข้ามานะตัวนี้ก็เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ Highlander นะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว สามจุดศูนย์ แซด สามจุดศูนย์ แซด นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดายางน่าจะลมยางอ่อนนะตัวนี้เดี๋ยวเราดูแลแก้ไขให้เป็นตัวเกียร์ธรรมดารีบติดต่อมานะครับเดี๋ยวพาไปไล่ดูต่อนะครับด้านไหนด้านนี้นะครับตัวนี้รอปล่อยแล้วนะท่านผู้ชมสี่เก้าเก้าตัว E สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์ออโต้รอปล่อยแล้วอาจจะข้ามไปหน่อยนะแล้วก็ด้านหลังนะครับสีขาวนี่นะครับสีขาวมาอีกแล้ว สี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวมิดนะปี สองพันยี่สิบ นะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่แสนเก้าตัวนี้ รถล็อกนะเลขไมล์อยู่แสนเก้าราคาห้าเก้าเก้าผ่อนหมื่นเดียวนะครับผ่อน หนึ่งหมื่น บาทนะครับคันนี้ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามานะรถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็น Ford นะ Ford สองจุดสอง ปีวัน สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยแหละไม่มีใบสคบผมจำราคาได้อยู่คันนี้อยู่สามเก้าเก้านะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ครับแล้วแล้วก็ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน ตัวนี้ตัวเกียร์ออโต้นะเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับนะแล้วก็ด้านนี้ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว แอล ดี เอ หรือเปล่าตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะเกียร์ธรรมดา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นหน้าใหม่แล้วใครที่แบบ หา D-Max ไว้ใช้งานปีใหม่ๆหน่อยนะคันนี้ตอบโจทย์นะฮะสวยกิ๊บเลยนะคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เหมือนกัน ผ่อน เจ็ดพัน บาทนะครับเอาไปวิ่งงงวิ่งงานได้สบายๆนะครับนะแล้วก็ไปดูในส่วนของตัวด้านหลังคันนู้นกันนะครับด้านนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด คันนี้สวยกริบนะผมบอกเลยรถเพิ่งเข้ามายางใหม่สี่เส้นแล้วเรียบร้อยตัวนี้เจ้าของเก่าติดมาให้นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนเดียวเองท่านผู้ชมเป็นสเปคแคป Highlander แคปเปิดได้ครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน จบนะตัวนี้ นะฮะนี่ติดตั้งจอ Android มาให้เรียบร้อยเป็นเกียร์ออโต้ครับท่านผู้ชม เกียร์ออโต้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยไมล์แสนเดียวเองนะครับสภาพกริบทั้งคันคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทนะแล้วก็มาไล่ดูคันนี้ต่อแคปปียี่สิบสองนะดูจากตัวช่วงล่าง Superflex ไมล์เจ็ดหมื่นตัวมิดปียี่สิบสอง ห้าหกเก้า นะตัวมิดปียี่สิบสองเป็นเบาะหนังแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาดูนะตัวมิดปียี่สิบสองเป็นเบาะหนังแล้วปรับไฟฟ้าด้วยท่านผู้ชมพวงมาลัย multi นะครับเลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับจอ touch screen กล้องมองหลังครบแล้วแคปเปิดได้ครับโครงสร้างสวยทุกคันผมรับประกันให้ดูได้หมดแบบละเอียดอยากดูเพิ่มเติมคันไหนนะพี่ๆติดต่อหาผมได้นะผมจะส่งรูปรายละเอียดตัวรถให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดมีเจ้าหน้าที่นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆไม่ต้องห่วงนะไปดูคันสุดท้ายไปดูคันดำคันนี้ไมล์น้อย เป็นตัวเกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ ตัวตัวมิดเหมือนกันแต่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะตัวนี้เกียร์ธรรมดาครับ นี่เลขไมล์เดี๋ยวให้ดูกันเลขไมล์คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน โลราคาถูกกว่าคันเมื่อกี้ สองหมื่น คันนี้ ห้าสี่เก้า มีจอทัชสกรีนเหมือนกันแต่คันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะครับ ห้าสี่เก้า ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะตัวนี้มีโป่งรอบคันแบบนี้สวยๆเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้สองตำแหน่งได้ไมล์น้อยนะครับคันนี้สีดำดุดันเดิมโรงงานครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะสำหรับกระบะ โฟร์ wheel นะครับ Toyota Revo ผมมีจอดอยู่สาขาหนึ่งนะจะไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะรถจอดอยู่สาขาหนึ่งเสียดายใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยพี่ๆทักเข้ามาได้เลยนะวันนี้พามาอัปเดตกันนะถ้าใครพี่ๆใครนะครับสนใจคันไหนเพิ่มเติมทัก inbox นะครับโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างหาผมได้เลยอยากดูเป็นรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถเก๋งเนี่ยผมก็มีให้พี่ๆเลือกนะแล้วก็มีกำลังเข้ามาใหม่อีกประมาณเจ็ดคันสำหรับกระบะเนี่ยมีประมาณ สี่ห้า คันเข้ามาเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับประมาณ สี่ห้า คันเลยนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่ๆรับชมกันวันนี้พามาอัปเดตสต็อกกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ